สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพาไปแรด from home ค่ะ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ก็ จะนำเสนอวิธีการต้มถั่วลูกไก่หรือว่า chickpea ของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ติดตามชมกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ยำเหมือนเดิม โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ chickpea นะคะ หรือว่าถั่วลูกไก่ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด 1 คืนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้มยังไง แล้วก็เอามาทำเมนูอะไร วันนี้ทำเมนูเดิมนะน้าดำ น้าดำ ยำ
แล้ว
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราต้มเราจะทิ้งไว้สักประมาณ 50 นาที น้ำน้อยไปไหม
พอก่อนพอก่อน
ฮะ นี่ค่ะ เราก็จะต้มประมาณ 50 นาทีนะคะ อันนี้เปิดแก๊สแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อน
ตูดจัง
ไฟประมาณนี้ได้ไหม หรือแรงไป
แรงไปนะเดี๋ยวไหม้
นี่เนาะ
พอก่อน
นี่นะ ได้เนาะ ไฟประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จับเวลา 50 นาที
ตอนนี้เลย
เราก็ต้มถั่วลูกไก่หรือว่า chickpea เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ให้คุณแม่บ้านคนสวยของเราทำให้นะคะ
อืม
นี่นาดำค่ะ say hi กล้องเลยค่ะนาดำ
ค่ะ
<laughs> นะ อันนี้คือจะเด็ดน้ำใช่ไหม
ค่ะจะล้างหนามือ ได้ก้นหม้อมัน
แต่ก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าสกปรกบ้าง ได้น้ำนะ
อืม
นี่เลิศเลิศ
นี่ก่อน
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ ละแช่น้ำใช่ปะ
ค่ะ
โอเคแช่ในน้ำเดี๋ยวเราก็รอ
อืม
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการยำถั่วลูกไก่หรือว่า chickpea spicy salad นะคะ
ใส่มะละกอ
chickpea spicy salad ก็ตอนนั้นเสียดายมากเลยหล่นไปอ่ะ
เนี่ยเอาแป๊บนึง
เราทำทิ้งด้วยนะอันนั้นอ่ะ
โอเคไม่เอามาใส่หรอก
ใส่พริกไป2 เม็ด น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะนี่2 ซอง แล้วก็ใส่ลงไป
โขลกย่างพริก
โขลกแล้ว เนี่ยเหรอ นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่หนูโขลกพริกไม่ค่อยละเอียดเลย แล้วคือเราก็ต้องเอาน้ำที่เราทำมาคลุกใช่ปะ
น้ำเนี่ย
คือแบบใส่น้ำ ชิมดิน้ำมันน้อยไปไหม
น้อยไปอ่ะ
ไม่ได้อยู่
หมดก็ได้นะ
หมด
โอเค
ก็
แล้วแต่ <laughs> ดีหมดแต่หมดจะดีเลยก็ต้องเหลือ
ชอบกิน
ทำถั่ว อ่ะใส่แล้วนะ
อ้าว
ป๊าป๊าเขาออกไป
ก็เห็นเพิ่งเล่นเหรอ
ไม่ใช่เขาก็เห็นหมอสรุปเลย มันเรียน
ได้เสร็จแล้วไหม
แล้วแค่นั้นแหละรสชาติเป็นไงอ่ะ ขอชิมมั้งได้ไหมอ่ะ
อืมชิม
ยังแล้วไม่ชิมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เขาทำมันเขาเองแหละเดี๋ยวล้างก่อน ชิมชิม
อาจจะจืดไปสำหรับเรา
อร่อยไหมคะ
จืดใช่ไหม
อืม
จืดไปสำหรับน้าดำใช่ไหม หรือว่าอะไร
จืด
ใส่น้ำน้อยไปป่ะมีน้ำมะนาวอีกป่ะ
แล้วก็ต้องเพิ่มมะนาวหน่อย
ใส่น้ำมะนาวให้หน่อย
ลองอ่ะเอาลองวะ เอาขอลองดูก่อน
โอเคนะคะสำหรับการทำ chickpea ในวันนี้เนาะหรือว่าถั่วลูกไก่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ฝากวิดีโอนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรก็อยากจะให้ติดตามชมนะคะสำหรับ EP ต่อไปนะคะ สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ